สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมรัตน์ ภู่กลางนะครับ เครือข่ายเสียงประชาชนจังหวัดตรังครับพี่น้อง <coughs> พี่น้องครับ ผมได้ทราบว่า มีการ ประชุมรัฐสภา เกี่ยวกับ แหล่งบันเทิง ที่รัฐบาลจัดขึ้นให้มีคาสิโนด้วย ครับฝ่ายฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะภูมิใจไทย ไม่ยอม นะครับ ก็คุณอุ๊งอิ๊งก็ถอน ถอนร่างออกไม่ไม่มีการประชุมมีการเลื่อนออกไป ครับ ผมมาคิดดูแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าวิตกจริต ผมดูแล้วนะครับว่า อย่างพรรค ภูมิใจไทยอ่ะ เขาก็ ไม่อยากที่จะให้ พรรคเพื่อไทยไปดีแล้วก็มีการประลองกำลังกัน <coughs> แต่ส่วนลึกเราไม่ทราบ แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่น่าจะยอมนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อไทยคิดสร้างทำ entertainment ตัวนี้เป็นสิ่งที่ดี นะครับ แต่มันก็มีพวกหน้าเก่าๆนะครับอย่างเจิมศักดิ์ปิ่นทอง นะครับแล้วก็จรัญภักดีธนาคุณ แล้วก็ จาตุพรพรหมพันธ์ ได้ออกมาว่าเป็นการทำร้ายบ้านเมือง ทำให้มีต่อไปก็มีการจารกรรม มีลักเล็กขโมยน้อยหรืออะไรเยอะแยะไปหมด แต่ผมขอบอกว่าทั้งหมดนี้นะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาทำเพื่อคนไทยทั้งชาติ พี่น้องครับพี่น้องเชื่อหรือไม่ว่า จี ดี พี ของประเทศไทยเราเนี่ยทั้งโลกนะครับเราอยู่แค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะ ครึ่งเปอร์เซ็นต์นี่เล็กมาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด จี ดี พี โลก จี ดี พี โลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึงเรามีเพียงครึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้วเมืองไทยอ่ะ เพราะเราไม่มีเทคโนโลยี นะครับแล้วก็เกษตรเราก็ขายยาก เราไม่มีไอ้ความรู้ด้านอื่นๆเลย มีแต่ท่องเที่ยวพอใช้ได้ ที่นี่ท่องเที่ยวนี่ถ้ามีไอ้ entertainment คือ ศูนย์รวม การท่องเที่ยว แล้วก็มีคาสิโน ไอ้ที่พรรคภูมิใจไทยก็ว่าเขาอะให้หมดแต่ว่าคาสิโนไม่ให้ แต่ถ้าไม่มีคาสิโนก็ไม่เป็นศูนย์ entertainment คือรวมจุด นะครับ ทีนี้ไอ้คนที่คัดค้านเนี่ยเขาไม่รู้หรอก ไอ้บ่อนนี่นะครับผมบอกตรงๆนะมีทุกจังหวัดแหละ มีทุกจังหวัดถ้าใครไม่เชื่อมาหาผมแล้วเราพนันกัน ชี้ได้ว่าทุกจังหวัดมี แล้วก็ก็การพนันกันแรงๆนะ คือหนึ่งเสียเอ่อเสียกันได้กันเป็นล้านนะที่ที่บ่อนเล็กๆในจังหวัดเนี่ย แต่ทุกคนที่อยู่ในจังหวัดแต่ละจังหวัดนะ ไม่มีความสามารถที่จะไปเล่นที่ คาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ ผมนี่เคยไปหลายแห่งนะครับสมัยเมื่อเจ็ดสิบปีก่อนเราไปเที่ยวที่เคนติ้ง อยู่บนภูเขา ที่พักของอีเทนเมเอ่อ เคนติ้งอ่ะอยู่บนภูเขาเราอยู่บนเมฆเนี่ยเปิดอยู่อยู่เปิดหน้าต่างดูอยู่บนเมฆเมฆล้อมรอบเลย แล้วก็ทำสวย เมื่อเมื่อเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วนะผมไปที่ มาเลเซีย แล้วต่อมาผมก็ไปเที่ยวฮ่องกง นะครับเราก็ไปหมาเก๊าเราไปเที่ยวกัน แต่จริงๆแล้วเราไม่ใช่ว่ามีความมีเงินนะครับแต่ว่าก็ไม่มีความสามารถเล่นได้ แล้วคนไทยสักกี่คนที่จะได้เข้าไปในบ่อนคาสิโน สักกี่คน พวกที่อยู่ตามต่างจังหวัดหมดสิทธิ์ หนึ่ง เสื้อผ้าก็ไม่มีเขาก็ต้องใส่เสื้อนอก ใส่เสื้อนอกแต่งตัวอย่างดีผูกเนคไท นะครับ แล้วก็เข้ายาก แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องมีเงิน สมุดเงินฝากให้ดูด้วยว่ามีเงินกี่แสน กี่แสนหรือเป็นล้าน แล้วต้องไปแลกบัตรประชาชนมันไม่ใช่ง่าย นะครับบ่อนคาสิโนใหญ่ๆก็ไม่ใช่ว่า เหมือนนักเลงนุ่งผ้าขาวม้าไปอย่างนี้ รัดผ้าขาวม้าไปไม่ใช่ คุณมีเงินมากแต่งตัวไม่สุภาพก็ไม่ได้ นะครับแล้วนี่ยังยังเข้าใจผิด ที่ออกหนังสือพิมพ์ออกข่าวโจมตีว่าเอ่อเป็นการทำร้ายบ้านเมือง ที่นี่ถ้าเรามี entertainment สมบูรณ์ เอ่อนักท่องเที่ยวเวลาเขามาก็พาลูกพาหลานมา ว่ายน้ำมาเล่นเอ่อสนามน้ำแล้วก็มีเอ่อ สามารถที่จะแสดงดนตรีได้คนเป็นแสน ใช่ไหมครับแล้วก็ อย่างน้อยๆที่สุดอ่ะพอเราเราเปิดประมูลขึ้นมาได้ตั้ง สองพัน ล้านเนี่ย เปิดไอ้คนที่จะเข้ามาทำ entertainment เนี่ย ก็ต้องวางมัดจำรัฐบาลแล้วก่อสร้าง พอก่อสร้างก็มีปูนมีหินมีทรายมีแรงงานเข้าไปทำ กว่าจะเสร็จเกือบ สามสี่ ปี มันได้ได้ จากภาษีเท่าไหร่ ภาษีค่าก่อสร้างคนงานได้ทำงาน อ่า ได้เป็นเป็นร้อยล้านพันล้าน ใช่ไหม เออแล้วทีนี้พอเปิดขึ้นมาคนจาก ทั่วโลก ก็ก็มากัน มาเที่ยว ทีนี้มาแล้วก็ไม่มีอะไรมาแล้วก็ไปวัดพระแก้วเดินในกรุงเทพ ไปอยุธยาไปเชียงใหม่ไปภูเก็ตมันก็ธรรมดา ที่ไหนก็ก็มี แต่การมีเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มันมันเป็นการดึงดูดคนมีเงิน ไม่ใช่นักท่องเที่ยวแบบธรรมดาอย่างไงอาซิมามา มาใส่เกิดรองเท้าแตะมาเดินอยู่แป๊กปักแป๊กปักมีเงินหมื่นสองหมื่นก็เที่ยวได้ แต่ถ้ามาเที่ยวเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นต่างประเทศก็ต้องมีเป็นแสนนะ เป็นแสนนะ ทีนี้พวกเราเนี่ยคนทั่วไปอ่ะ ที่ผมเอ่ยชื่อเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าวิตกจริต วิตกกังวลไปหมดเลยจิตใจก็เลื่อนลอยเป็น จิตใจท่องเที่ยวอ่ะคิดแต่ความว่าต้องชิบหายแน่ชิบหายแน่ และตัวเองเคยไปหรือเปล่า อย่างผู้พิพากษาจรัญภักดีธนากุลน่ะ คนที่ไม่เคยรู้เรื่องน่ะ แต่มาพูดออกโทรทัศน์ ว่าเป็นสิ่งไม่ดีพรรคเพื่อไทยทักษิณไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ ตัวเองเคยไปหรือเปล่า ที่คาสิโนต่างประเทศ ไม่ใช่ทำมาหากินอะไรพอของเพื่อไทยแล้วมาคัดค้านทุกที คัดค้านไปคัดมามาก็ชิบหายกันหมดแหละเห็นไหมคุณช่วยพรรคประชาธิปัตย์ ช่วยกลุ่มเสื้อเหลืองของสุเทพ ปิ่นทองคนนี้ เออ พาพรรคเขาชิบหายหมด และนี่จาตุพรนี่ก็หลง วันๆไม่มีงานจะทำจะพูดเรื่องเสียหายให้กับพรรคอื่นเขา ทุกอย่างเขาทำเพื่อความก้าวหน้าเพื่อลูกหลานของเรา ทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้ว เขาพูดว่าโง่อวดฉลาดตัวเองไม่รู้เรื่องไม่เคยไปไม่เคยเห็น ใช่ไหมฟังแต่คนอื่นพูดแล้วก็มาใส่ใคร บ้านเมืองมันอยู่ยังไงเขารักความก้าวหน้า แล้วแล้วมาทำให้เสียหายเนี่ยทำให้ คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะต้องถอน ออกจากสภาเลื่อนไปเป็นข้างหน้า ครับผมเรียนท่านนายกแพทองธารนะว่า อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวพรรค ภูมิใจไทย เขาก็ไม่มีอะไรดีนักหนา แล้วแล้วผ่านไม่ผ่านคุณไม่ต้องกลัวไม่ผ่านยุบยุบแล้วก็เอา เอามหาดไทยกลับมา เอามหาดไทยกลับมาแล้วก็มาทำกันใหม่เลือกตั้งใหม่ไม่ต้องกลัวดูซิว่าเขาได้กี่เสียง คนส่วนใหญ่นะเขาเห็นด้วยทั้งนั้นแหละไอ้พวกนักพูดพวกนี้สำคัญ แต่เราก็หมิ่นประมาทพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ ดูซิ ไอ้การเลือกสวนั่นใช่ไหมเขาสามารถล่วงรู้ความลับว่าจัดยังไงจัดเสียงอย่างไรก็ได้สวไปตั้งเป็นร้อย หกสิบคน อันนี้เพื่อไทยเรา ไม่มีเหลี่ยมคูอะไรเลยไม่ไม่ก้าวหน้าเลยไม่สืบเสาะเลยว่าเขาเขาจะเล่นกลภายใน เขารู้ว่าจะทำยังไงถึงจะได้ คนมาเยอะ แล้วทีนี้กฎหมายไทยก็มันหลายหลายฉบับ อีกหนึ่งปีถ้าเราทำไม่ไม่ไม่ ไม่เรียบร้อยก็หมดระยะเวลา ทีนี้ก็บอกว่าไม่ได้เป็นอั้งยี่ไม่ได้เป็น เอ่อ เป็นอั้งยี่เป็นอะไรอะไรต่ออะไรที่ร้ายแรง ก็ไม่เข้าอีก เราต้องยอมรับนะก็ว่าเพื่อไทยเราเนี่ยอ่อนการติดต่อทางด้านผู้พิพากษา เราติดต่อในหน่วยเราติดต่อราชการไม่เก่งพรรคเพื่อไทย แต่ว่า พรรคของพวกนี้เขา มีทั้ง ตุลาการรัฐธรรมนูญแล้วเขามีทั้งผู้พิพากษาจำนวนมากที่ออกความคิดด้านกฎหมายแล้วก็มีพวกอาจารย์ อาจารย์บวมบวมโง่โง่พวกที่ว่าไว้ผมยาวขัดขวางการเลือกตั้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดแล้วออกมาพูด ทั้งไอ้ มหาวิทยาลัยนั่นมหาวิทยาลัยนี้ออกมาโจมตีโทรทัศน์ เป็นระยะระยะทำให้พรรคเพื่อไทย ย่ำแย่ไก่พวกอาจารย์พวกนี้ พวกอาจารย์พวกนี้มันทำเอาพรรคเพื่อไทยโทรมไปเลยไม่เนี่ยคุณทักษิณก็ยังอยู่ไม่ได้ ต่อไป เราต้องเลียนแบบบ้าง พรรคเพื่อไทยต้องเลียนแบบ ไอ้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกดีแต่พูด เราต้องเลียนแบบเราต้องเอานักวิชาการมาตอบโต้เป็นระยะ แล้วก็เราก็ต้องมีพวกผู้พิพากษาที่มีความเข้าใจ ที่เป็นนักสู้ ช่วยบ้านช่วยเมืองไม่ใช่รู้แต่ตำรา นะครับ พวกพวกไอ้นายชวนหลีกภัยก็นั่นแหละ ไอ้คนแก่ๆพวกนี้ร้าย แล้วก็นั่นน่ะต้องระวัง เราต้องเอาพรรคพวกที่เป็นนักวิชาการน่ะสำคัญ นะครับดูในรัฐสภาเขาก็มีคนเก่งกว่าของเรา ภูมิใจไทยไม่เนี่ยออกมาแสดงทั้ง รองประธานก็เก่ง อ่า รองหัวหน้าพรรคเลขาพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาพูดเสร็จบีบน้ำตรงน้ำตาเลย เขาก็มีชื่อเสียงได้ทำไมเพื่อไทยไม่ทำมั่งอ่ะ เออสมาชิกอ่ะ เอามารวมๆแล้วก็มาสร้างตีนแบบภาพยนตร์นะ ทำเป็นตีนขึ้นมาว่าคนนี้ต้องพูดอย่างนั้นแสดงตรงนี้ แสดงเป็นพระเอกแสดงเป็นนางเอกแสดงเป็นผู้ร้าย ออกมาพูดบ้าง พูดกระแท่งกระทั่นกันไปก็ก็ เขาก็กลัวเหมือนกัน นี่เราปล่อยก็ละเลงโอ้โหทั้ง แสดงบทบาทสุดยอดไปเลย อันนี้ก็ เพื่อไทยก็ต้องแข็งแรง ต้องมีมีมีบทมีบทละครพูดง่ายๆ นะครับก็ไม่พูดอะไรบ้าง แล้วแต่ว่า นายกอย่ากลัวผมว่า อย่างมากที่สุดก็ยุบสภา เป็นรัฐบาลสักห้าหกเดือนแล้วเลือกตั้งใหม่เราก็ได้เปรียบ ได้เปรียบบอกคุณพ่อคุณที่ว่ายุบได้ก็ยุบไป ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเขาบอกเขาเขาผิดเยอะแยะ คุณก็วาง ระเบิดใส่เขามั่งก็จบ เขากระโดงมั่ง อะไรต่ออะไรของเขาก็เยอะแยะมั่งสนามกอล์ฟอะไรต่ออะไร กลัวอะไรอ่ะ ไม่ต้องกลัว อย่างมากก็ไปคนละข้าง นะครับแล้วก็ติดต่อสีส้มไว้ก็ได้ ลมสภาแล้วเลือกใหม่เอาสีส้มมารวมมันก็เสียงก็เกินแล้วเป็นสองร้อยแล้ว สองร้อยกว่าๆแล้ว ท่านลองดูนะครับท่านนายกแพทองธารท่านนักทักษิณก็ หัวสมองดีอยู่แล้ว นะครับก็ช่วย พรรคอย่างนี้น่ากลัวนะครับไปข้างหน้านะแล้วของเขาทั้งมีทั้ง อะไรต่ออะไรที่ไม่ใช่สิ่งดีนะ เอาเลยครับ ก็ พูดไปก็วันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ว่าให้พี่น้องได้ฉุกคิด ฉุกคิดสักหน่อยนะครับว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเพราะเราไม่มีอะไรดีแล้ว เทคโนโลยีเราก็ไม่มีพอญี่ปุ่นถอนไปจีนถอนไปใครถอนไปเราก็แย่เหมือนกัน อันที่ท่องเที่ยวเราดีกว่าเพื่อน entertainment ตัวนี้จะดึงดูดให้คนเข้าเข้ามาในประเทศ ที่ผมพูดนี่ว่า จี ดี พี ของเรามีแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นในในโลก ดูว่าบ้านเมืองเรามีความศิวิไลนะแต่ไม่ใช่ รายได้เราหาไม่เก่งเลยนะ ครับไม่เชื่อท่านมาลอง search ข่าวไปดูแล้วกัน เราเราแย่นะเราไม่ใช่คนอยู่สบายนะ แต่ตัวนี้เนี่ย entertainment เราอาจจะหาเงินได้ประมาณ ปีหนึ่งเกือบสามแสนล้านเกือบเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้ว อย่างเดียวนะ อย่างเดียวก็อาจจะได้ถึง หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ G จี ดี พี โลก ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ครึ่งเปอร์เซ็นต์เองเออตกต่ำมาก ยากจนนะ ประเทศไทย ก็โอเคนะพี่น้องเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ